เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมโลกของเรานั้นน่ะมันถึงหมุนไปตามคนที่ตื่นเช้า ทั้งๆที่จริงแล้วคนที่นอนดึกตื่นสายเนี่ยพวกเขาก็ฉลาดกว่าในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับคนที่ตื่นเช้าอ่ะพวกเขามักจะมีความสุขมากกว่าก็คงต้องบอกว่ามันเสมอกันไปแล้วกันครับแล้วเคยคิดกันไหมครับว่าใครกันนะที่เป็นคนตั้งชื่อห้องนั่งเล่นขึ้นมาห้องอื่นๆในบ้านของเราอ่ะมันดูไม่มีชีวิตชีวาขนาดนั้นเลยเหรอหรือจริงๆแล้วห้องอื่นๆมันน่าเบื่อกันแน่นะและบางทีแล้วบริษัทที่คอยติดตามเราอยู่บนอินเทอร์เน็ตนั้นก็อาจจะรู้จักตัวตนของเรามากกว่าเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวของเราซะอีกนะเนี่ยน่าคิดเหมือนกันนะครับรอยสักนั้นมันก็เป็นเหมือนกับกราฟฟิตี้บนผิวหนังของเราแล้วกราฟฟิตี้มันคือศิลปะที่ไร้ขอบเขตหรือเปล่านะหรือจริงๆแล้วมันเป็นแค่การขีดขีดเขียนเขียนไปเรื่อยๆทีนี้มาถึงเรื่องสื่อกันบ้างดีกว่าไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์ต่างๆนั้นก็ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งรายได้จากการโฆษณาเพื่อที่จะอยู่รอดผู้ลงโฆษณานั้นก็จะอยากให้มีคนมาเห็นโฆษณาของพวกเขาเยอะๆส่วนเราในฐานะผู้ชมนั้นก็อยากดูแต่สิ่งที่เราอยากดูแต่เราก็ต้องมาทนดูโฆษณาที่เราไม่ได้อยากรับชมไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นส่วนผสมที่แปลกประหลาดไปเลยนะครับที่ทำให้สื่อส่วนใหญ่นั้นน่ะสามารถอยู่รอดได้มันก็เหมือนกับคุกกี้ข้าวโอ๊ตที่ต้องมีลูกเกดผสมอยู่ด้วยนั่นแหละครับและโฆษณาส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่หรอกครับหลายคนนั้นก็มองผ่านไปเลยหรือบางทีก็รำคาญเสียด้วยซ้ำแต่บางครั้งนะครับโฆษณานั้นก็มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของเราเหมือนกันนะและที่แหวนเพชรนั้นสามารถเชื่อมโยงมาเป็นของขวัญแต่งงานได้ก็ต้องขอบคุณบริษัท De Beers ที่ได้ทำโฆษณาที่มันเข้าท่าออกมามากๆในช่วงปี 1930 ทำให้ทุกวันนี้ใครที่อยากแต่งงานก็ต้องมานั่งปวดหัวกับการต้องควักเงินเป็นหมื่นๆบาทไปซื้อหินก้อนเล็กๆที่แม้จะแวววาวแต่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจริงๆเลยด้วยซ้ำและถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งงานแล้วนะครับการแต่งงานบางครั้งน่ะมันก็ถูกมองว่าเป็นงานที่ใหญ่โตเกินความจำเป็นสำหรับคู่รักที่พยายามจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นเพียงแค่สัญญาผูกมัดทางกฎหมายและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อมีคู่สมรสเพียงคนเดียวมันไม่ได้มีความหวือหวาหรือน่าตื่นเต้นเหมือนกับที่ใครหลายคนเข้าใจชีวิตคนเรานะครับก็เปรียบเสมือนกับรถไฟเหาะที่ทุกคนนั้นต่างก็บังคับทิศทางของตนเองส่วนเรือนจำนั้นก็เป็นสถานที่สำหรับผู้ที่ละเมิดกฎหมายไม่ต่างอะไรกับโรงเรียนเป็นสถานที่รวมตัวของเด็กๆซึ่งบางครั้งนั้นก็ถูกลงโทษเมื่อไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดเอาไว้จักรวาลนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยากเกินจะเข้าใจไม่ว่าจะมองว่ามันมีจุดเริ่มต้นหรือมีอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกก็ตามส่วนห้องสมุดนั้นก็เปรียบเสมือนกับร้านเช่าวิดีโอที่มีหนังสือให้ยืมอ่านฟรี และในปัจจุบันนะครับ บางแห่งในสหรัฐอเมริกาน่ะก็ยังมีบริการให้ยืมวิดีโอเกมอีกด้วย ซึ่งมันก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าประเทศเรามีบ้างเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะ เฮราคลิตุสนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณนั้นก็เคยได้กล่าวไว้นะครับว่าเราน่ะไม่สามารถที่จะลงไปเล่นแม่น้ำสายเดียวกันได้ถึง2ครั้ง เนื่องจากว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างน่ะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามครับโมเลกุลของน้ำที่เราลงไปเล่นน่ะมันอาจจะเคยเป็นโมเลกุลเดียวกันกับที่เฮราคลิตุสเคยสัมผัสมาเมื่อหลายพันปีก่อนแล้วก็เป็นไปได้นะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเราเนี่ยจะรับรู้กลิ่นอายที่แท้จริงของบ้านเราก็ต่อเมื่อ ตอนที่เรากลับมาจากการเดินทางไปเยือนในสถานที่ไกลๆกลับมา จะว่าไปแล้วประเด็นในเรื่องที่อยู่อาศัยนั้น มันก็ชวนให้เรานั้นขบคิดไม่น้อยเหมือนกันเลยนะครับ เมื่อเรานั้นต้องตัดสินใจซื้อบ้าน มันก็เปรียบเสมือนกับการเช่าที่ดินในระยะยาว พร้อมภาระรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่การเช่าบ้านนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเช่าช่วงต่อจากผู้อื่นอีกทอดหนึ่งเรานั้นก็อาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าที่อยู่อาศัยนั้นน่ะมันเป็นปัจจัยสี่ที่เข้าใจได้ยากยิ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ครอบครองเป็นของตนเอง เมื่อพูดถึงเรื่องปัจจัยสี่แล้วอาหารนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ดูเหมือนจะหาได้ยากขึ้นทุกวันแล้วครับ มีใครเคยตรวจสอบคุณภาพของน้ำและอาหารที่เราบริโภคกันอยู่หรือเปล่าครับ แต่จะว่าไปแล้วบางครั้งนะครับ พวกองค์กรเนี่ยก็นิยมเรียกพนักงานตัวเองว่าครอบครัว แต่ถ้าหากเป็นครอบครัวจริง ๆ แล้วอ่ะคงไม่มีสมาชิกคนใด หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และถูกสั่งห้ามไม่ให้เอ่ยถึงอีกต่อไป คล้ายๆกับในภาพยนตร์สยองขวัญนั่นแหละครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าหากเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ได้รับเงินเดือน เป็นค่าตอบแทนในการอยู่ร่วมกัน มันจะเป็นยังไงนะ หลายคนนั้นก็บอกว่าการเป็นลูกคนเดียวนั้นมันเหงา แต่ถ้าให้มองในแง่บวกแล้วก็ เราเองนั้นก็จะไม่ต้องเติบโตมาพร้อมกับคู่แข่งในบ้าน ที่ต้องการความรักจากพ่อแม่เหมือนกัน ทุกท่านเคยลองจินตนาการดูไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะเราจะอยากสร้างมนุษย์ขึ้นมาทำไมนะ เพื่อให้โลกมันมีสีสันเหรอ หรือแค่เพราะว่าเราเหงาไม่มีอะไรทำหรือจริง ๆ แล้วเราชอบแอบดูมนุษย์ตัวเล็กๆ เจ็บปวดกันนะ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าทุกคนถามว่าสิ่งนี้มันคุ้มไหมคำตอบที่ถูกต้องมันก็น่าจะเป็นไม่เสมอไป เพราะคุณค่าของสิ่งของน่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่นความหายากความสำคัญทางจิตใจ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ แล้วถ้าวันหนึ่งนะครับ โลกเกิดตายขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็ พระสมเด็จที่คุณหวงแหนไว้นั่นน่ะ มันก็คงไม่มีค่าอะไรเลย แล้วความสัมพันธ์ของคนเราล่ะ เรารักใครเพื่อให้เขารักเราตอบแทนเหรอ แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ แสดงว่าความรักของเราน่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนสินะ ฟังดูแล้ว มันก็เหมือนกับผมเป็นคนที่ขวางโลกมากๆเลยใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เหมือนกับในซีรีส์ Black Mirror แต่ถ้าบริษัทนั้นจะจับตาดูทุกการกระทำของคุณแล้วก็ คุณก็แค่ทำให้มันเป็นเกมเกมหนึ่งไปเลย และเมื่อพูดถึงเรื่องเกมแล้วนะครับ ปัญหาของเกมก็คือ เกมนั้นน่ะมันก็สนุกแค่ช่วงแรกๆครับ มีใครที่สามารถเล่นเกมเดิมได้นานกว่า 2-3 เดือนบ้างครับ แน่นอนครับว่ายังมีคนเล่น Fortnite อยู่ แต่จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาก็ต้องเพิ่มโหมดใหม่ๆเข้ามาตลอดเลย เพื่อให้ยังคงรักษาผู้เล่นได้ตลอด และถึงแม้ว่าเรานะครับจะพยายามแค่ไหนก็ตาม หลายสิ่งที่เราทำนั้นกลับได้ผลตรงกันข้ามกับที่เราคิด เราทำในสิ่งที่สวนทางกันเลย ตัวอย่างง่ายๆก็คือ ตอนที่หมอนะครับคิดค้นยาแก้ปวดชนิดใหม่ขึ้นมาแทนมอร์ฟีนได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็กลับกลายเป็นแค่เครื่องดื่มใส่น้ำตาลที่ทำลายสุขภาพคนเรามานานนับร้อยปี แล้วคนที่ดื่มเครื่องดื่มอัดลมพวกนี้เยอะๆน่ะ สุดท้ายแล้วก็จะต้องใช้มอร์ฟีน เพราะสุขภาพพัง โทมัสมัตลี่จูเนียร์นะครับเขาก็เป็นนักประดิษฐ์ผู้มากฝีมือ ที่เคยคิดค้นเครื่องมือช่วยให้ตัวเองนั้นลุกจากเตียงขึ้นรถเข็นได้ หลังจากที่ป่วยเป็นโรคโปลิโอนะครับมาหลายปี สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาเสียชีวิตเพราะเครื่องมือที่ตัวเองนั้นคิดค้นขึ้นมา นอกจากนี้แล้วนะครับเขานั้นยังมีผลงานที่โด่งดังอื่นๆ อย่างเช่น การเติมสารตะกั่วลงไปในน้ำมันเบนซิน หรือการใช้ CFC ในเครื่องทำความเย็น เพราะเขาเชื่อว่ามันปลอดภัย แต่สุดท้ายแล้วนะครับกลับกลายเป็นภัยร้ายแรงต่อโลกใบนี้ และถ้าเกิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อมาอีกแล้วก็ใครจะรู้ล่ะครับว่าบางทีแล้วเขาอาจจะคิดค้นอะไรที่มันเป็นอันตรายยิ่งกว่านี้ก็เป็นไปได้นะ เคยเป็นกันไหมครับ ยิ่งเรานั้นน่ะพยายามที่จะเรียนรู้เรื่องอะไรมากๆเข้าแล้วก็เรากลับยิ่งไม่มั่นใจในเรื่องนั้นมากขึ้นไปอีก หรือเวลาที่เราอยากให้ใครทำอะไรเราก็มักจะออกคำสั่ง แต่ผลที่ได้นั้นกลับตรงกันข้ามซะอย่างนั้นแหละ และนี่แหละครับคือสิ่งที่เขาเรียกว่า psychological reaction หรือปฏิกิริยาตอบสนองทางจิตวิทยา คือแบบว่าพอเรารู้สึกว่าอิสระของเรานะครับมันถูกควบคุมไปแล้วน่ะเราก็จะรู้สึกโกรธแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการต่อต้านขึ้นมาทันที ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนวิธีนะครับเป็นบอกให้เขารู้ว่าเขาน่ะมีอิสระที่จะเลือก หรือลองอธิบายเหตุผลให้เขาเข้าใจดูสิครับ บางทีมันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ก็ได้นะ และบางทีโซเชียลมีเดียที่มันเป็นที่ที่เราแชร์เรื่องราวชีวิตประจำวันของเราน่ะแต่รู้ไหมครับว่ามันนั้นมีอิทธิพลกับความคิดและการกระทำของเรามากกว่าที่เราคิดไว้เลย และบางครั้งนั้นมันก็เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัว ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ตอนที่มีวัคซีนโควิดออกมาใหม่ๆช่วงนั้นน่ะทวิตเตอร์ที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อ หลายๆท่านนั้นคงจำกันได้ครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ออกมาโพสต์เชียร์ให้คนอื่นนั้นไปฉีดวัคซีนกันยกใหญ่ แต่ผลที่ได้น่ะกลับตรงกันข้ามเลย คือมีคนจำนวนมากเลยที่ไม่พอใจ แถมยังต่อต้านมาจนถึงทุกวันนี้อีกด้วย จากเรื่องวัคซีนธรรมดาธรรมดากลายเป็นเรื่องบังคับฉีดวัคซีนไปซะอย่างนั้นแหละ และนี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Psychological Reaction และถ้าให้แปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คืออาการต่อต้านนั่นเองครับ เรานั้นก็ออกแบบเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่เทคโนโลยีใหม่ๆนะส่วนใหญ่แล้วกลับทำให้เรานั้นทำงานได้นานขึ้น กลับบ้านก็ยังไม่ไหวต้องทำงานต่อ พนักงานบางคนนั้น ขนาดทำงานอยู่ที่บ้านนั้นก็ยังโดนจับตาดูผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วความใฝ่ฝันว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยให้เราทำงานน้อยลงสบายขึ้นน่ะมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ความจริงแล้วที่เป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าเราออกแบบเทคโนโลยีมาเพื่อหาเงินครับ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวก ถ้าบังเอิญมันช่วยให้ชีวิตใครดีขึ้น นั่นก็แค่ผลพลอยได้เท่านั้นเอง และถึงแม้ว่าเทคโนโลยีนะครับมันจะช่วยให้เรานั้นประหยัดเวลาได้จริงก็ตาม เวลาที่เราทำงานนั้นมันก็ไม่ได้ลดลงไปเลย แต่กลับกลายเป็นว่าเรานั้นต้องทำอะไรมากขึ้นอีกต่างหาก และถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีเครื่องดูดฝุ่นเตาไฟฟ้า เครื่องล้างจานออกมาใหม่ๆทุกๆ ปี แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรานั้นทำงานบ้านน้อยลงเลยครับ เพียงแค่มาตรฐานการทำความสะอาดบ้านนั้นมันสูงขึ้นเท่านั้นเอง ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ก็บอกว่า AI นั้นจะช่วยให้เราทำงานน้อยลง มีเวลาให้ชีวิตมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนั้น ฝั่งนักธุรกิจก็บอกว่า AI นั้นน่ะจะเข้ามาช่วยให้ได้ผลงานจากพนักงานมากขึ้น เอาแล้วใครล่ะพูดความจริงล่ะทีเนี้ยมนุษย์นะครับก็ชอบใช้ข้อมูลเพื่อหาเหตุผลในการทำงาน แล้วก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อหาเหตุผลในการทำงานเพิ่มอีก เป็นงูกินหางไม่รู้จบ ทั้งๆที่วิธีนี้มันอาจจะแพงและไม่ได้ดีไปกว่าการใช้สัญชาตญาณของเราเลยด้วยซ้ำโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับนรกบนโลกดิจิทัลที่เราสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ รู้ไหมครับว่ามันถูกออกแบบมา ให้เรายิ่งเล่น ยิ่งใช้มันนานได้เท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันจะสร้างกระแสให้เรานั้นติดหนึบไปกับมัน ไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาตาร้อน หรือความหมั่นไส้ มันก็ทำให้เรานั้นอยากไถหน้าจอไม่หยุดเลยครับ สุดท้ายแล้วชีวิตจริงของเรานั้นมันก็กลับไม่น่าสนใจเท่ากับโลกในโซเชียลอีกแล้ว แถมชีวิตในนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดอีกด้วย บริการสตรีมมิ่งทีวีที่เคยมาแรงแซงทางโค้งทีวีแบบดั้งเดิมด้วยคอนเทนต์ที่ไม่มีโฆษณาคั่นนั้นน่ะกำลังจะกลับลำแล้วครับตอนนี้เพราะว่าพวกเขาน่ะมีโฆษณาให้ดูแล้ว แถมยังเก็บค่าบริการรายเดือนรวมๆแล้วก็แพงพอๆกับเคเบิลทีวีเลย หรือไม่ก็แพงกว่าด้วยซ้ำเมื่อเรานะครับได้ย้อนกลับมาที่ยุคเริ่มต้นยังไงอย่างนั้นเลย พูดถึงเรื่องทีวีแล้วนะครับคนรุ่นใหม่น่ะก็แทบจะไม่ดูทีวีกันแล้ว เพราะว่าจากงานวิจัยเมื่อปี 2021 นะครับก็บอกไว้ว่าคนที่อายุ 16 ถึง 24 ปีนั้นน่ะพวกเขาดูทีวีน้อยลงกว่าคนอายุ 65 ปีตั้ง 7 เท่าแน่ เวลาส่วนใหญ่ของพวกเขานะครับก็จะหมดไปกับการใช้โซเชียลมีเดียและคอนเทนต์สั้นๆ หรือไม่ก็มาเสียเวลากับThaiWikiknow ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน แต่รู้ไหมครับว่าคอนเทนต์สั้นๆพวกนี้น่ะมันส่งผลต่อจิตใจของคนรุ่นใหม่ยังไงนะมันทำให้เราเบื่อง่ายขึ้นครับแถมยังผัดวันประกันพรุ่งเก่งขึ้นอีกด้วยเดี๋ยวนะครับทุกท่านใจเย็นครับอย่ามองมาที่ผมอย่าเพิ่งคลิปของผมน่ะมันยาวเกิน10 นาทีเหมือนกันนะว่าแต่ว่า ทุกท่านนั้นอยากผัดวันประกันพรุ่งให้น้อยลงกันบ้างไหมครับ การฝึกสมาธิเนี่ยมันช่วยได้ดีเลยนะครับ ลองปัดคลิปของ TikTok ไปสัก 5 คลิปนะครับ พอดูครบ 5 คลิปแล้วเนี่ยเราก็หยุดพักครับ หายใจเข้าลึกๆสัก 6 นาที เอาสมาธิที่หลุดลอยไปน่ะกลับคืนมา แล้วก็ค่อยกลับไปเล่นใหม่ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วบางทีแล้วคุณอาจจะได้คำตอบนะครับว่าเฮ้ยเสียเวลาว่าเคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีแล้วอ่ะอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยบางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่ของเราจริงๆก็ได้นะ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเราโดยเฉพาะ แล้วแบบนี้เราจะยังอยากทิ้งชีวิตจริงไปอยู่ในโลกดิจิทัลกันต่อไปหรือเปล่านะ หรือว่าเรานั้นจะกลับมาคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตากันจริงๆดีกว่า ว่าแต่มันจะดีจริงๆเหรอครับ ถ้าเรานั้นยอมทิ้งความสะดวกสบายไปจริงๆอ่ะใครล่ะจะอยากกลับไปรอการแจ้งเตือนจากเว็บไซต์แบบเก่าๆอีก ผมว่าไม่มีใครอยากกลับไปทำแบบนั้นหรอกใช่ไหมเคยสงสัยกันไหมครับว่าบางทีแล้วอ่ะความคิดของคนอื่นๆนั้นน่ะมันอาจจะเรียบง่ายเหมือนข้าวของในตู้กับข้าวบ้านยายก็ได้ หรือความคิดของเราเองต่างหากล่ะที่มันรกรุงรังเหมือนกับตลาดสด แล้วคนอื่นๆน่ะก็แค่ทำเป็นสนใจเราเท่านั้นเอง เคยรู้สึกเหมือนกับปิดกั้นตัวเองจากสิ่งดีๆ เพื่อหนีจากความสุขบ้างไหมครับ เหมือนกับการปิดก๊อกน้ำเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนั้นไหลออกมา ทั้งๆที่น้ำน่ะก็คือความสุขเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับที่เรานั้นหนีรอดจากความรู้สึกแบบนี้มาได้ แต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนน่ะต้องเคยมีความคิดแย่ๆที่เก็บไว้คนเดียว แล้วไม่กล้าบอกใครแน่นอน ตอนนี้ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะที่คุณรู้จักมีความคิดในแง่ลบแบบเดียวกันเลย และคุณบังเอิญได้ยินความคิดเหล่านั้นเข้ามา มันคงทำให้คุณรู้สึกแย่ไปด้วยเลยใช่ไหมครับ และนี่แหละครับแสดงให้เห็นว่าบางครั้งน่ะความไม่รู้มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ตอนนี้มันก็มีทฤษฎีใหม่ที่น่าสนใจออกมาบอกนะครับว่าเอกภพของเราอ่ะมีคู่ที่กำลังวิ่งถอยหลังอยู่ ในขณะที่เอกภพของเรานั้นกำลังวิ่งไปข้างหน้า เอ๊ะ หรือบางทีแล้วเราวิ่งถอยหลังกันแน่นะ คุณลองจินตนาการถึงชีวิตของคุณที่กำลังฉายย้อนหลังกลับดูสิครับ เหมือนกับตอนจบของ Mr. Nobody นะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมด้วยครับ ลองคิดดูสิครับว่ามันมีหลักฐานใหม่ที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่าชีวิตของเรานั้นน่ะจะฉายผ่านต่อหน้าต่อตาของเราในวินาทีสุดท้ายของชีวิต กิจกรรมไฟฟ้าในสมองของเรานั้นจะยังคงทำงานต่อไป แม้ว่าปอดนั้นจะหยุดทำงานไปแล้วก็ตาม ส่วนของสมองที่เก็บความทรงจำและส่วนที่รับผิดชอบเรื่องสติสัมปชัญญะนั้นจะยิ่งทำงานหนักขึ้นในช่วงเวลานี้ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบนี้นะครับ มันก็สอดคล้องกับประสบการณ์เฉียดตาย ที่หลายๆคนนั้นเคยเล่าให้ฟัง และถ้าอยากฟังเรื่องราวของพวกเขาแล้วล่ะก็ลิงก์ก็อยู่ที่ใต้ description นี้เลยครับ แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกยังไงบ้างครับ เมื่อคุณนั้นนึกถึงภาพชีวิตของตัวเองที่ฉายผ่านต่อหน้าต่อตา คุณจะกังวลไหมว่าชีวิตที่ผ่านมา มันจะไม่มีเรื่องราวดีๆ มากพอให้จดจำ หรือว่าคุณอาจจะกลัวที่จะย้อนกลับไปเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตกันนะ ในแง่หนึ่งนะครับ การทดลองทางความคิดเหล่านี้มันก็คล้ายกับแนวคิดของนิเซ่ในเรื่องของการเกิดซ้ำนิรันดร เขาเชื่อว่าการยืนยันคุณค่าของชีวิตอย่างแท้จริงนั้นก็คือ การทำให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปในอนาคต และเพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้นะครับ คุณก็ต้องจินตนาการว่าจะมีชีวิตแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ใช่แค่การยอมรับอดีตครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า แบบที่ง่ายต่อการยอมรับวันเวลาที่เหลืออยู่ของคุณ ถ้าหากอดีตและอนาคตไม่มีอยู่จริง แล้วสิ่งที่เรามีคือปัจจุบันแล้วเราจะกังวลอะไรอีกล่ะครับทุกท่าน ถ้าคิดมากเกินไปนะบางทีแล้วอาจจะได้สูญเสียความทรงจำดีๆไปก็ได้นะครับ ว่าแต่ทุกท่านเคยไหมครับที่ยืนอยู่บนริมหน้าผาสูงๆหรือว่าริมอะไรสูงๆสักที่นึงนะครับ แล้วก็จู่ๆมีความคิดแวบหนึ่งครับว่า เอ๊ะ หรือเราจะลองกระโดดลงไปดีนะ อันนี้จริงๆแล้วผมก็คิดบ่อยนะครับ แต่ใจเย็นไว้ก่อนครับเพื่อนๆ เพราะความรู้สึกแบบนี้มันอาจจะเป็นแค่ความวิตกกังวลเล่นตลกกับเราเฉยๆก็ได้ ยังไงแล้วเราก็คงไม่ทำอะไรบ้าๆแบบนั้นหรอกครับจริงไหมแต่ก็ยังว่าแหละครับชีวิตนั้นเป็นของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นถอยหลังออกมาครับ ตั้งหลักกันสักหน่อยดีกว่า เพราะยังไงซะเราก็มีชีวิตเดียว เอ๊ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะ จะว่าไปก็มีเรื่องเล่าแปลกๆมากมายเกี่ยวกับเด็กๆที่บอกว่าตัวเองนั้นสามารถจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ พวกเขาสามารถจำรายละเอียดได้อย่างแม่นยำจนบางครั้งนั้นก็ไปตรงกับเรื่องราวของคนที่ล่วงลับไปแล้วจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วล่ะก็ นั่นก็หมายความว่าจิตสำนึกของเรานั้นมันอาจจะไม่ได้หายไปไหน อาจจะแค่ย้ายจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งก็เป็นได้ แล้วแบบนี้จิตสำนึกของเรานั้นจะคงอยู่ตลอดไปเลยหรือเปล่านะ เรื่องเกิดใหม่มันก็น่าชวนคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นเกิดใหม่ได้จริง ๆ แล้วล่ะก็ไอ้เจ้าตัวน้อยที่ดูดขวดนมอยู่เนี่ยจะเคยเป็นยายข้างบ้านที่ชอบบ่นเรื่องเราเสียงดังหรือเปล่านะ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังกล่อมลูกนอนอยู่นะครับแล้วอยู่ๆลูกก็พูดขึ้นมาว่า
เอ็งอย่าเปิดเพลงเสียงดังนะเว้ยยายจะนอน
ถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยมันก็น่าคิดอยู่นะครับ เวลาที่เราได้ยินว่ามีคนเสียชีวิตไปใช่ไหมครับ เรานั้นก็มักจะได้ยินคำปลอบใจว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว แต่จริงๆแล้วนะครับในประวัติศาสตร์น่ะมีอีกหลายคนเลยที่แม้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม แต่พวกเขานั้นก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ทำได้ดีกว่านี้มากอีกนะ ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานหนักแบบที่เราได้ยินกันบ่อยๆในโลกธุรกิจซะด้วย เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนเราถึงกลัวตอนที่เล่นรถไฟเหาะแต่กลับรู้สึกสบายใจตอนที่นั่งในรถยนต์ทั้งๆที่รถไฟเหาะน่ะถูกออกแบบมาให้ปลอดภัยกว่ารถยนต์มากเลยนะครับ และที่เป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่ารถยนต์นั้นถูกออกแบบมาให้เราสบายใจเพื่อให้เราใช้มันบ่อยๆยังไงล่ะครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่าในประเทศไทยนั้นจำนวนคนสูบบุหรี่นั้นลดน้อยลงไปเยอะมากเลยครับ จนเหลือแค่ประมาณ 12% ของประชากรทั้งหมด แต่บริษัทยาสูบนั้นกลับมีรายได้มากขึ้นกว่าเดิมอีก งงละสิครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกๆครั้งที่รัฐบาลขึ้นภาษีบุหรี่มันก็จะมีคนฉวยโอกาสขึ้นราคาบุหรี่ตามไปด้วยทำให้พวกเขานั้นทำกำไรได้อย่างมหาศาลชดเชยกับจำนวนคนที่เลิกสูบบุหรี่ไปได้สบายๆเลยทีเดียวครับจะว่าไปแล้วเคยสงสัยกันไหมครับเวลาเราชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำไมเราถึงอยากจุ๊บที่ริมฝีปากของเขากันนะจริงๆแล้วสัตว์ทั่วโลกไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับที่แสดงความรักด้วยการจูบปากแบบนี้ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการดมกลิ่นกันครับหรือแทะขนตาแทนแต่ถ้าใครชอบจูบปากอยู่ฟังทางนี้นะครับรู้ไหมครับว่าแค่จุ๊บเดียว10วิเนี่ยคุณก็กำลังแลกเปลี่ยนแบคทีเรียกว่า80ล้านตัวเชียวนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณจุ๊บวันละ9ครั้งขึ้นไปนะครับน้ำลายของคุณน่ะก็จะเต็มไปด้วยจุลินทรีย์เหมือนกับคนรักของคุณเลยล่ะครับแต่ไม่ต้องตกใจไปครับการกอดนั้นก็ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้เหมือนกันนะกอดวันละครั้งครับห่างไกลหมอเยอะแน่นอนยกเว้นแต่ว่าคุณดันไปกอดหมอเข้านะและถึงแม้ว่าจะดูแลตัวเองดีแค่ไหนแต่ถ้าเหงาหรือโดดเดี่ยวนั้นก็มีสิทธิ์จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้นะครับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนั้นก็พังหมดเลยยังไงก็อย่าลืมหากิจกรรมทำหรือไม่ก็หาเพื่อนคุยบ้างนะครับมนุษย์เรานะครับก็ชอบหาสารพัดวิธีมาดับกลิ่นตัวไม่ว่าจะเป็นโลออนสเปรย์ระงับกลิ่นกายโคโรนน้ำหอมหรือแม้แต่การขัดผิวด้วยสบู่กลิ่นลาเวนเดอร์ซึ่งส่วนมากแล้วเราก็จะทำก่อนออกเดทนั่นแหละครับแต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วกลิ่นกายนี่นะครับที่มันดึงดูดให้คนนั้นหันมาสนใจเราได้เคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดน่ะแต่ถ้าใกล้ชิดเกินไปจนอกหักนี่สิมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับบางคนนั้นถึงขั้นเสียชีวิตจากโรคหัวใจสลายได้เลยนะโดยเฉพาะเวลาที่ต้องเจอกับสถานการณ์ตึงเครียดหรืออารมณ์รุนแรงมากๆอย่างเช่นตอนโดนบอกเลิกไป และพอเราอกหักนะครับเราก็มักจะบอกกับตัวเองว่าครั้งหน้าน่ะเราต้องเลือกให้มันดีกว่านี้บางคนนะครับถึงกับทำ list คุณสมบัติคนที่ใช่ไว้เลยด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วตัณหากับแรงดึงดูดเนี่ยมันก็จะชนะทุกสิ่งครับฮอร์โมนและโดปามีนในร่างกายนั้นจะไปปิดสมองส่วนหน้าของเราซึ่งเป็นส่วนที่ใช้คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลดังนั้นนะครับการเลือกคู่ครองที่ดีน่ะมันจึงกลายเป็นเรื่องยากไปโดยปริยายแต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งท้อกันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรานั้นกำลังมองหาความรักที่สมเหตุสมผลน่ะก็ลองทำ list สิ่งที่ต้องการในตัวคนรักดูมันก็ไม่เสียหายนะครับแต่อย่าลืมเปิดใจให้กว้างด้วยล่ะแม้ว่าการมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ใกล้ชิดที่สุดเท่าที่เรารู้สึกได้แล้วนะครับแต่รู้ไหมครับว่าการบริจาคอวัยวะน่ะมันก็ใกล้ชิดไม่แพ้กันเลยนะเพราะว่าเราน่ะได้เอาส่วนหนึ่งของเราไปใส่ไว้ในคนอื่นยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างราบรื่นดีส่วนนั้นก็จะอยู่กับเขาไปอีกนานแสนนานเลยครับคิดดูสิถ้าเกิดว่าคนที่ได้รับอวัยวะจากเรา จากไปอย่างกระทันหันนั้นน่ะ ไม่นานหลังจากการผ่าตัดอวัยวะเหล่านั้นน่ะ มันจะกลับมาหาเราไหมนะ เหมือนกับว่าไม่มีใครต้องการมันแล้วอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นเสมือนกับการคืนของขวัญเลย แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นน่ะบริจาคอวัยวะของเราต่อให้คนอื่นอีกล่ะ มันก็คงจะเป็นเหมือนกับการให้ของขวัญต่อเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเดิมทีแล้วมันจะเป็นของของเราเองก็ตาม เราทุกคนนั้นก็มีคุณค่าในตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่คุณค่าทางจิตใจนะครับ แต่เป็นคุณค่าทางการเงินเลยนี่แหละ แต่น่าเสียดายนะ ที่คุณค่าทางการเงินของเรานั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้จากโลกนี้ไปแล้วเท่านั้น คงไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าคุณค่าที่แท้จริงของเรานั้นน่ะ มันคือเท่าไหร่ นอกจากเราจะแกล้งตายดู แต่อันนี้ก็เวอร์ไปนะ รู้ไหมครับทุกท่านว่านกประมาณ1 ใน 3นั้นมีเสียงร้องได้แค่เสียงเดียว ลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราพูดได้แค่เสียงเดียวไปตลอดชีวิต เราจะเลือกพูดอะไรกันนะ นกนั้นก็เป็นสัตว์ที่น่าทึ่งมากเลยครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ นกน่ะมันสืบเชื้อสายมาจากไดโนเสาร์โดยตรงเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมว่าสัตว์ที่ดูแตกต่างกันสุดขั้วอย่างไดโนเสาร์กับนกน่ะ พวกมันจะมีความเชื่อมโยงกันทางวิวัฒนาการ นอกจากนี้แล้วนะครับขนนกนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นซ้ำเป็น2ครั้ง ในวิวัฒนาการของสัตว์โลก ดังนั้นนะครับขนนกที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้จึงมาจากแหล่งเดียวกันนั่นคือไดโนเสาร์และนี่นะครับมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไดโนเสาร์นั้นมีความหลากหลายและน่าสนใจมากกว่าที่เราเคยคิดไว้ และบางทีแล้วนะครับ เวลาที่เห็นไก่วิ่งตัดหน้ารถเนี่ยผมก็แอบคิดไม่ได้ครับว่ามันเคยเป็นแรปเตอร์มาก่อนหรือเปล่านะ อันที่จริงแล้วผมก็โตมากับคนรู้จักที่เรียนคาราเต้จนได้สายดำเลยนะครับ แต่พวกเขาน่ะไม่เคยได้ใช้ทักษะคาราเต้เลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือแม้แต่ตอนโดนรังแกก็ไม่เคยเอามันออกมาใช้เลย มันเลยทำให้ผมคิดได้นะครับว่าบางทีแล้วพวกเขาอาจจะเรียนคาราเต้มาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้มันก็เป็นไปได้ เวลาที่มีคนจากไปนะครับ เราก็อาจจะใช้คำพูดที่ฟังดูมีความหมายทางจิตวิญญาณ อย่างเช่น พวกเขาน่ะไปสู่สุคติแล้ว หรือพวกเขาน่ะกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราได้คุยกับคนที่ไม่เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย เราจะใช้คำพูดว่าอะไรแทนดีนะ อาจจะพูดว่าพวกเขาหยุดหายใจแล้ว ทุกอย่างมันจบลงแล้วสำหรับพวกเขา หรือพวกเขาจากไปแล้วกันนะ ผมไม่ได้หมายถึงการถกเถียงเรื่องโลกหลังความตายนะครับ ก็แค่ยกมาเป็นทางเลือกในการพูดถึงการจากไปของคนที่เรารักและอาลัยเท่านั้นแหละครับ ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่ากระดานวีจา หรือกระดานผีถ้วยแก้วฝรั่งนะครับ มันมาจากไหน เชื่อไหมครับว่าชื่อนี้น่ะ มันไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลย แต่มาจากการสะกดคำของตัวกระดานเองเลยนะ ในตอนนั้นนะครับกระดานเองน่ะ มันก็ยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการอย่างด้วยซ้ำไม่เหมือนบ้านเรานะครับที่เรียกผีถ้วยแก้วอะแต่ว่ามันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นครับ คือว่าเรื่องราวของกระดานวีจาเนี่ยมันกลายมาเป็นกระแสสุดฮิตได้ยังไงนะ จริง ๆ แล้วนะครับจุดเริ่มต้นของมันน่ะก็เกิดขึ้นในค่ายผู้นับถือวิญญาณแห่งหนึ่งในรัฐโอไฮโอ ในสหรัฐอเมริกานะครับที่พวกเขาน่ะใช้กระดานนี้เพื่อสื่อสารในการติดต่อกับวิญญาณ แล้วทีนี้นะครับเหล่านักธุรกิจหัวใสน่ะพวกเขาก็มองเห็นครับว่าเฮ้ยนี่มันช่องทางการทำเงินชัดๆเลยทำให้พวกเขานะครับสร้างแบรนด์วีจาในช่วงปลายปี 1900 แล้วก็ทำการตลาดเรื่องความลึกลับของมันได้อย่างแพรวๆจนทำให้วีจานั้นกลายเป็นที่รู้จักและนิยมไปทั่ว แม้ว่านักธุรกิจเหล่านั้นน่ะจะไม่ได้เชื่อเรื่องของวิญญาณหรือเป็นผู้นับถือวิญญาณเลยสักคนก็ตาม เคยเห็นข่าวไหมครับว่าเวลาที่เจ้าของสุนัขหรือเจ้าของแมวจากไปน่ะพวกสัตว์พวกเนี้ยมันก็ยังคงเฝ้าหลุมอยู่ บางครั้งก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าที่มันเฝ้าน่ะมันแค่รออาหารมื้อต่อไป หรือว่ามันซื่อสัตย์กันแน่นะ อย่างเรื่องแมวกับสุนัขที่บางทีนั้นก็รับประทานเจ้าของหลังจากที่เจ้าของนั้นเสียชีวิตไปแล้ว มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องผมงอกล่ะ มันเหมือนกับหมึกปากกาที่หมดไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ไม่ค่อยมีใครทิ้งปากกาที่หมึกหมดไปหรอกจริงไหมครับ เคยลองคิดกันดูเล่นๆไหมครับว่าเราน่ะไม่เคยเห็นด้านหลังของศีรษะตัวเราเองเลย ถ้าไม่มีกระจกหรือกล้องถ่ายรูปช่วย แต่บางทีแล้วอ่ะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะหลอกเราก็ได้นะ ใครจะรู้ล่ะครับ เรื่องนี้มันก็แอบเศร้าอยู่นิดนึงนะครับ เวลาที่เราเห็นใครที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะแล้วเราร้องไห้ บางทีก็อดคิดไม่ได้นะครับ ว่าพวกเขาน่ะยังหายใจอยู่เลย พอแล้วเรื่องเศร้าเรามาต่อกันที่เรื่องวิทยาศาสตร์กันบ้างครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกอ่ะมีบรรพชนร่วมกันเพียงหนึ่งเดียว แปลว่าเราทุกคนนะครับเป็นญาติห่างๆกัน ซึ่งก็ห่างกันมากๆ แม้กระทั่งกับชาวิปโตไอสัตว์เลื้อยคลานที่มันมีปีกที่ขานั่นนะครับน่าขนลุกชะมัดเลย แล้วแบบนี้ทำไมเราถึงยังทำร้ายกันอยู่เรื่อยเลยล่ะ บางทีแล้วนะครับเรานั้นก็อาจจะต้องลองคิดแบบรักทุกสิ่งทุกอย่างแบบไม่มีเงื่อนไขดูบ้างครับ ยกเว้นชาวิปโตนะครับถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยผมจะปาหินใส่มันเลย เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเกิดว่าผีเสื้อไม่มีปีกอ่ะมันจะยังมีความสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่านะ แล้วทำไมล่ะ ดอกกุหลาบน่ะ ถึงไม่ยอมให้ใครเรียกว่าดอกไม้ แต่กลับพูดชื่อตัวเองซ้ำๆเหมือนกับโปเกมอนไปได้ สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นแค่ความคิดในตอนที่ผมนั่งเงียบๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความคิดฟุ้งซ่าน หรืออาจจะเป็นเพราะฤทธิ์กัญชา หรือจริง ๆ แล้วเพราะนอนน้อยไปหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าจริง ๆ แล้วชีวิตคนเราน่ะมันโดดเดี่ยวแค่ไหน หรือจริง ๆ แล้วอ่ะเราไม่เคยอยู่คนเดียวเลย เพราะจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันมักจะส่งความคิดแปลกๆมาให้เราอยู่เสมอ โดยเฉพาะในคืนที่แสนมืดมิด หรือในห้องน้ำที่แสนอบอุ่น จนเรานั้นเผลอคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ